อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้พระพุทธเจ้า
ขอเชิญร่วมงานสาธยายพระไตรปิฎกครบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี วัดป่าห้วยหีบและฉลองสมโภชสมณศักดิ์พระครูสิริโชติปัญญาวัฒน์ทผจลชพเจ้าอาวาสวัดป่าห้วยหีบในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้โดยมีกำหนดการวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบเก้านาทีประกอบพิธีแห่พระไตรปิฎกฟ้อนผู้ไทย ห้าร้อย คน เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีพิธีเปิดงานโดยพระราชวชิราธรเจ้าคณะจังหวัดสกลนครเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีฟ้อนรำบวงสรวง ห้าร้อย คนถวายบูชาบุรพาจารย์
ชัยยามหามงคลสักการะบุญเทวาเมนสุ
เวลา สิบเก้านาฬิกาเก้านาทีขอเชิญร่วมฟังเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกทำนองอีสาน
เอออมิตากะจึงว่าพี่พามเอ้ยเจ้าอยากเกิดอยากเกิดคอยสิแต่งเตรียมของ
วันเสาร์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาเก้านาทีตักบาตรและถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีขอเชิญร่วมสวดสาธยายพระไตรปิฎกภาคเช้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาทีร่วมถวายภัตตาหารเพลเวลา สิบสามนาฬิกาเก้านาทีสวดสาธยายพระไตรปิฎกภาคบ่ายและฟังการบรรยายแปลเป็นภาษาไทย
หิมาวันตัสสายวิดุเร ลัมบาโกนามปัปปะตุ
เวลา สิบแปดนาฬิกาเก้านาทีทำวัดเย็นฟังธรรมบรรยายธรรมปฏิบัติธรรมวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาเก้านาทีตักบาตรถวายภัตตาหารเช้าเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีพิธีทักษิณานุปทานอุทิศถวายแด่อดีตเจ้าอาวาสและบูรพาจารย์เวลา สิบนาฬิกาเก้านาทีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ ยี่สิบ รูปเจริญพระพุทธมนต์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาทีถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ เจ็ดสิบสอง รูปเวลา สิบสามนาฬิกาเก้านาทีพิธีบายศรีสูตรขวัญเวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาทีพิธีเถราภิเษกแบบโบราณเวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปพบกับคอนเสิร์ตจากศิลปินดังพีเสดิร์ด
กางเกงยีนก็ made in จีนแดง เสื้อตัวแพง made in กัมพูชา
ปะทะดอกอ้อทุ่งทองเต็มวงเต็มโชว์
ขอบุญชายพา เหลืองหนุนนำชีวิตเจ้าเด้อแก้วตาดวงใจ
อย่าลืมอย่าพลาด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด มีนาคม เชิญร่วมงานสาธยายพระไตรปิฎกครบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี วัดป่าห้วยหีบและฉลองสมโภชสมณศักดิ์ พระครูสิริโชติปัญญาวัฒน์เจ้าอาวาสวัดป่าห้วยหีบ ขอเชิญเข้าร่วมสวดสาธยายพระไตรปิฎกและบูชาผ้าไตรจีวร ดอกไม้ธูปเทียนทอง ติดผ้าป่าลอยฟ้า เป็นเจ้าภาพอาหารเช้าเพล น้ำดื่มน้ำปานะ และบริจาคปัจจัยถวายพระสงฆ์หรืออาหารโรงทานตามกำลังศรัทธา มีความประสงค์ร่วมทำบุญติดต่อได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง สอง หก สี่ สี่ หก แปด ห้า หรือร่วมทำบุญชื่อบัญชี วัดป่าห้วยหีบธนาคารธกสหมายเลขบัญชี ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด สอง แปด เจ็ด ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง